เราไม่รู้ว่าเบาหวานมีสองประเภท
ครับ
คือ type one กับ type two
อินซูลินเกินหกแสดงว่าดีหรือไม่ดีครับ
ถ้าอินซูลินเกินหกอะค่ะดรเบนเขาจะเป็นคนที่ศึกษา
ครับ ครับ
fat cell
ครับ
อย่างจริงจังเรื่อง
fat cell คือบวม
ใช่ค่ะ
ทำให้คนอ้วน
อ่า แล้วก็อินซูลินคือช่องของเขาคืออินซูลิน
ครับ
ไอ คิว
อินซูลิน ไอ คิว ในเฟซในเอ่อ YouTube
ใช่
ครับ
ก็คือฟังชื่อก็รู้แล้วใช่ไหมคะทีเนี้ยถ้าอินซูลินเกินกว่าหกอะค่ะ
ครับ ครับ
ร่างกายจะเริ่มไม่ค่อยไม่ burn ไขมันละค่ะว่า
ไม่ใช่ยิ่งเยอะยิ่งดีเหรอครับทำไมเยอะแล้วไม่ดี
มันจะมีความสับสนอย่างหนึ่งสมัยก่อนเนี่ย
ครับ
เราไม่รู้ว่าเบาหวานมีสองประเภท
ครับ
คือ type one กับ type two
ครับ
type one เนี่ยคือคนที่ร่างกายผลิตอินซูลินไม่ได้เลย type two เนี่ยคือคนที่เบาหวานคนที่เราผลิตอินซูลินได้ แต่คนที่เป็นเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยคือคนที่อินซูลินเกินค่ะ คือร่างกายผลิตอินซูลินมากเกินไปจนร่างกายดื้ออินซูลิน ผลิตมากเกินไปจนอินซูลินไม่ทำงาน ทีเนี้ยดรเบนเขาจะบอกเลยว่า fat cell เนี่ยจะโตไม่ได้ คุณจะไม่มีวันอ้วนได้เลยถ้าร่างกายคุณไม่มีอินซูลิน ยิ่งอินซูลินต่ำเท่าไหร่ ร่างกายคุณก็คือจะอ้วนยากมาก ถ้าเป็นคนที่เป็นเบาหวานชนิดที่หนึ่งอะค่ะ เขาจะผอมเป็นกระดูกเลยถ้าลองไป
ครับ
search ดูนะคะ ก็คือจะเป็นคนที่เหมือนแบบอดอาหารเลย คือเขาสามารถกินวันละหมื่นแคลอรี่สองหมื่นแคลอรี่ แต่เขาไม่สามารถอ้วนได้ เพราะพอไม่มีอินซูลินปุ๊บมันไม่มี fat fat cell เขาไม่สามารถโตได้ ทีเนี้ยเนื่องด้วยว่าตอนแรกอะความรู้ทางการแพทย์เรายังไม่ถึงเนาะ
ครับ
เราก็จะไม่รู้ว่ามันมีสอง type
ครับ
เราก็เลยรักษาเบาหวานชนิดที่หนึ่งกับสองด้วยวิธีเดียวกันเลยก็คือกระตุ้นอินซูลิน
ครับ คือกระตุ้นมันคือทำให้อินซูลินหลั่งเพื่อจัดการน้ำตาลเพราะเมื่อกี้เราพูดถึง่การผลิตน้ำตาล
ใช
แต่หลั่งมากเกินไปกลายเป็นให้อ้วน
ปัญหาของเบาหวานชนิดที่สองเนี่ยก็คือเรามีอินซูลินเยอะเกินไป
ครับ
คือเหมือนเวลาเราทานเหล้าทานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือถ้าเราทานเยอะเกินไปเราก็จะคอแข็งเนาะ
ครับ ครับ
ใช้ยาเสพติดเราก็ต้องการมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ
เพราะว่ามันดื้อค่ะ มันเป็นอาการดื้อยา
ครับ
ทีนี้วิธีเดียวที่จะรักษาเบาหวานชนิดที่สองก็คือหยุดให้อินซูลินเขา ก็คือประมาณสามเดือนนะคะ
เช่น ครับ
ทีเนี้ยสิ่งที่กระตุ้นอินซูลินก็คือน้ำตาลคาร์โบไฮเดรต คือจริงๆอ่ะเราใช้เวลาแค่สามเดือน ในกรณีอย่างคุณแม่อ้อมอะค่ะ เอ วัน ซี เขาจะอยู่ประมาณ หกจุดห้า ถึง หกจุดเจ็ด
ครับ
ก็คือเขาเป็นเบาหวานแต่เขาเป็นเบาหวานที่ไม่ได้รุนแรงแบบอ้อม
ครับ
เขาก็ไม่ได้ใช้เวลานานนะคะ ประมาณสามเดือน แต่อย่างอ้อมอ่ะผ่านไปหกเดือนถึงแปดเดือนนะกว่าร่างกายอ้อมจะเริ่มจัดการน้ำตาลได้ เพราะว่ามันอยู่ในจุดที่แบบสูงมากมานานมากไงคะ
ครับ ถือว่าเร็วนะครับ เพราะหลายคนเนี่ยเรียกว่าลงไม่ได้และเสียชีวิต
ทีเนี้ยมันมีเคสตัวอย่างอะค่ะของเด็กที่อายุประมาณสิบสี่หนักประมาณร้อยกว่ากิโล
อืม ครับ
เขาไปตรวจอินซูลินก็คือ fasting อินซูลินน้องอะหกสิบแล้ว ยังไม่ทันต้องกินอะไรเลย
เมื่อกี้เรารอบสิบเอ็ดนะฮะ
มันต้องสองถึงหกค่ะ
อืมแล้วเขาหกสิบเลยนะฮะ
หกสิบตั้งแต่ยังไม่ทันได้กินอะไรเลย
ครับ
อ่ะ น้องเขาก็เลยหนักมาก ทีเนี้ยเขารักษาน้องอะไม่ได้ ให้ยาใดทั้งสิ้นไม่ได้ออกกำลังกายด้วย
ครับ
แต่เขาให้น้องตัดแป้ง พออินซูลินน้องค่อยๆลดลงอะค่ะ อยู่ในช่วงเกณฑ์ประมาณสิบน้ำหนักน้องอะเขาลงแบบฮวบเลย
อ๋อ
อันนี้คือวิธีเดียวกับที่อ้อมใช้ก็คือที่ดรแจ็คบอกอะว่าอ้อมกินเยอะมาก
ครับ
แต่อ้อมไม่กินแป้งไง
ครับ
อินซูลินอ้อมมาอยู่ประมาณสอง
ครับ
พออินซูลินอ้อมอยู่ที่สองอะอ้อม burn ไขมันตลอดเวลา
ครับ
ก็คือพอร่างกายกินอะไรเข้าไปเท่าไหร่อะไขมันมันก็ไม่เก็บ
เตาเผาดี
อ่าเตาเผาดีก็คือตอนนอนตอนกลางคืนนะคะ
ครับ
ตื่นมาน้ำหนักก็ลดเลยไง
ก็หลายคนก็ metabolism rate สูงก็คือเวลานอนอยู่รู้สึกจะมีตัวอุ่นๆนะครับก็อันนี้คือค่นที่อ้วนยากแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เป็นเบาหวานนะครับแต่เผาผลาญดี
ค่ะใช